ก็กราบสวัสดีน้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีการแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเคยดูคลิปพี่นะครับเนาะพี่พูดทุกคลิปเลยนะครับเนาะพี่พูดตลอดเลยนะครับว่าถ้าคลิปไหนถึง 5,000 คนดูนะครับเนาะพี่จะมาแจกเพชรให้ฟรีๆนะครับเนาะวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะอยู่ในคลิปนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีทั้งโค้ดนะครับเนาะแล้วก็โค้ดวันนี้พี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโค้ดคาตานะไฟนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้คาตานะนะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับเพชรนะครับหรือว่าสำหรับบัตร Garena นะครับวงน้องตัวเลขนะครับเนาะจะขึ้นอยู่ในคลิปนะครับแล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับเนาะจะมีทางด้านของบัตร Garena นะครับก็คือ 150 บาทนะครับเนาะซองใบนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของบัตร Garena นะครับวงน้องก็มีตั้งแต่บัตร 50 บาทนะครับเนาะบัตร 100 บาทแล้วก็ 150 บาทนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ก็ดูให้ดีในคลิปนะครับเนาะจะมีเลขบัตร Garena ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เลยแบบว่ามาแจกให้เลยละกันนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหลายคลิปนะครับเนาะก็ถือ 5,000 คนดูก็แบบว่าไม่ได้แจกสักทีนะครับเนาะวันนี้ก็เลยแบบว่ามาแจกให้เลยละกันนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเมื่อวานนะครับเนาะก็คือถ้าพี่จะแจกเพชรนะครับเนาะพี่จะแจ้งก่อน1วันนะครับเนาะใครที่แบบว่าได้ดูโพสต์พี่เมื่อวานก็น่าจะได้ดูคลิปนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าก่อนที่จะไปแจกโค้ดแจกเพชรนะครับเนาะก็คือพี่ขอรายงานกิจกรรมสายฟรีสักแป๊บนึงก่อนละกันนะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมสายฟรีที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเราสามารถรับในส่วนของ skin รถฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin รถจิ๊ปนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของร่มนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรกรอย่อด้วยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะทุกคนจะได้ฟรีๆแน่นอนนะครับก็มีทางด้านของท่าทางด้วยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดฟรีๆด้วยนะครับเนาะมีบัตรเพชรแล้วก็จะมีทางด้านของบัตร diamond บัตรปืนด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับเนาะมีชุดฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะสามารถรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีทั้งของฟรีแล้วก็ของเติมเลยนะครับก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คืออดใจรอได้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับก็แจกอยู่ในเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะเราก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับถ้าคนไหนอยากได้หรือว่าอดใจไม่ไหวนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าอดใจไม่ไหวนะครับก็ เข้าไปเล่นในเซิร์ฟอินโดได้เลยนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ยังมีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าสนใจนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือรอได้เลยนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็มีโทเค็นนะครับวงน้องหรือว่ามีกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับวงน้องที่แบบว่านะครับเนาะก็คือของฟรีเยอะเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับของฟรีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็มีทางด้านของหน้าตานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของชุดด้วยนะครับเนาะก็เป็นชุดประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็โคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับก็มีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะเพียงแค่เราไปหาโทเค็นนะครับเนาะแล้วก็จะได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดฟรีก็มีนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็เป็นพินเขียวประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะสัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนทอมสันตัวใหม่นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามา4 skin นะครับเนาะหรือว่า4สีกันเลยทีเดียวเซียวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยว่าเตรียมสุ่มได้เลยนะครับเนาะมาบอกล่วงหน้าแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะเรามาเข้าช่วงแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับก็คือสำหรับคนที่ใส่ไม่เป็นนะครับเนาะก็ให้พิมพ์ได้เลยนะครับเนาะใน Google ได้เลยนะครับวงน้องพิมพ์ได้เลยนะครับเนาะว่าใส่โค้ด Free Fire นะครับเนาะแล้วให้เลื่อนขึ้นมานะครับเนาะจะเจอตัวนี้นะครับเนาะก็คือตัวแรกไม่ใช่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของตัวภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับเนาะแล้วจิ้มเข้ามาได้เลยนะครับเนาะก็จะให้ล็อกอินนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook นะครับเนาะหรือว่า Google หรือว่า VK อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็สามารถล็อกอินได้นะครับวงน้องแล้วก็เมื่อล็อกอินเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เราสามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดของพี่ที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะก็คือโค้ดตัวนี้นะครับวงน้องพี่ขออธิบายนะครับเนาะโค้ดตัวนี้จะสามารถใส่ได้นะครับเนาะวันที่ 29 เดือนนี้นะครับเนาะก็เป็นปลายเดือนนี้นะครับเนาะไม่สามารถใส่ได้วันนี้นะครับวงน้องวันที่ 29 เดือนนี้นะครับเนาะใส่ได้ตอน 19 นาฬิกานะครับเนาะแล้วก็สามารถใส่ได้ 4,000 คนเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือวันที่ 29 เดือนนี้นะครับเนาะเตรียมตัวไปใส่ได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเคล็ดลับดีๆนะครับวงน้องก็คือแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะหรือว่าแชร์คลิปพี่ไปหน้าเฟซตัวเองได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดให้ละกันนะครับเนาะว่าจะเป็นโค้ดแบบไหนนะครับวงน้องก็เป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือโค้ดตัวนี้นะครับเนาะจะสามารถใส่ได้เร็วๆนี้นะครับเนาะก็เป็นวันที่ 29 นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของโค้ดคาตานะไฟนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องใส่ได้ 4,000 คนเท่านั้นนะครับเนาะทั่วเซิร์ฟนะครับวงน้องก็คือสามารถใส่ได้ทุกเซิร์ฟนะครับเนาะเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถใส่ได้นะครับเนาะเพราะว่าทั่วทุกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็ ก็ถือว่าโค้ดนี้นะครับวงน้องเป็นโค้ดลับเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาเอาได้เลยนะครับเนาะก็อยู่ในคลิปของพี่เลยนะครับเนาะที่แบบว่าพี่มาแจกให้วันนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์ต่อได้เลยนะครับเนาะไปหน้าเฟซตัวเองได้เลยนะครับเนาะเพื่อเป็นการบันทึกครับวงน้องเพราะว่าเวลานะครับเนาะวันที่สามารถใส่โค้ดได้นะครับเนาะจะไม่ได้ลืมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดลับแล้วก็เป็นโค้ดที่หายากมากๆนะครับเนาะก็ถ้าไม่อยู่วงในนะครับเนาะก็คือจะไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าโค้ดดีๆแบบนี้นะครับเนาะจะมาแจกต่อเลยละกันนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับวงน้องสามารถใส่ได้วันที่ 29 นะครับเนาะฟังไม่ผิดนะครับวงน้องก็คือวันที่ 29 นะครับเนาะไม่ใช่วันนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับว่าก็อีกไม่นานนะครับเนาะวันที่ 29 สามารถใส่ได้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้คาตานะนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของคาตานะไฟเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ก็คือเข้ามารับได้เลยนะครับเนาะวันที่ 29 นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะไม่ได้มีมาแจกบ่อยๆนะครับเนาะเราก็ไม่ได้เห็นกันด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ต้องมีช่องพี่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของของพี่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแบบว่าแจกให้นะครับเนาะอันไหนพอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคนไหนมาติดตามนะครับจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็เรื่องเพชรนะครับวงน้องพี่ก็แจกไปแล้วนะครับเนาะอยู่ในคลิปเลยนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเนาะว่าเป็นตัวหนังสือจางๆนะครับเนาะขึ้นตามคลิปเลยนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีตั้งแต่บัตรการีน่ามูลค่า 50 บาทนะครับเนาะจนถึง 150 บาทเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้มาแจกนะครับเนาะถ้าอยากให้พี่แจกแบบนี้อีกนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูถึง 5,000 พี่ก็จะมาแจกอีกนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆนะครับเนาะแล้วก็วันนี้พี่ก็มาแจกโค้ดให้ด้วยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะพี่ก็มาแจกให้ด้วยนะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นั่นเองครับเนาะพี่ก็จัดให้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือในส่วนของ skin ปืนท่าทางนะครับเนาะก็โหวตมาได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะคอมเมนต์อะไรไว้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับเนาะแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเนาะพี่ก็จะเอามาขึ้นโหวตนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะก็คือจะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าสนใจนะครับเนาะอยากได้อะไรนะครับวงน้องก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะหรือว่าไม่เข้าใจกิจกรรมตัวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าสนใจนะครับเนาะติดตามก็สามารถติดตามกันได้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับเนาะตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย